สวัสดีครับผมประเสริฐคร
ครับผั
บ
มสวัสดีครับครับคนมีโศกความกับพันธมิตร
พันธมิตร
ทีมงาน
เสียหน่อยพารวย
ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
คนนำโชคค่ะ
รวยบ่เลิก
ช่องไหนก็บอกเองนะพอเสร็จบ่งจักว่าช่องไหนเนี่ย
รวยบ่เลิกแต่ว่าเปลี่ยนชื่อเป็นเจอุ
เนี่ย
ผ้าเฮง
เปลี่ยนชื่อ
เพราะว่า มันรวยแล้วนะเลิกแล้วมาเปลี่ยนชื่อไหม
รวยแล้วเลิก
เดี๋ยวนี้มันพอเสร็จเขาไปเบิ่งซอยได้ต้องเขาไปเบิ่งในช่องตัวเองเนี่ยเพราะมันจะเข้าไปหันเลย
บอก
คลิปของผู้ใดมันจะเข้าไปหันเลย คลิปจังแค่ของมิโชของแม่ตรงนี้มันจะเข้าไปได้หันเลย
ที่จะดังตักตักของเรา
แม่มันจะเข้าไปในช่องพอเสร็จแต่พอเสร็จบ่ได้เฮ็ดเด้ปล่อยแล้วนี่ช่องปล่อยละ
ครับ
เคยเห็นส่องเสียหน่อยพารวยป่ะ
แค่นี้ยินแต่สื่อ
เนี่ยคนนำโชคเสียน้อยพารวย
เอาอันนี้สิมาแนะนำช่องบ่ให้จังไดช่อง
แม่นตัวเปิดตัวเปิดตัวเปิด
บอกน้ำหนอกกับพี่น้องใจน้ำ
เปิดตัวโอ
ตัว
พระคุณน้ำโช้คกับเจ้าคุณพาโชค
ดีอ๋อเอา
บอกกับบอกพี่น้องใจน้ำตัว
อยากถามเพิ่
ผู้
เนาะ
น
ส่อง
ครับ
ใหญ่กับดันผู้ส่องน้อยไปน้ำ พอเสือก็ดิซอยดันไปน้ำ
บัดนี้ แนวทางของประเสริฐงวดเมืองหนึ่ง เกือบมันกอดข้อกันมา3ตัว
แม่น
เลขไอ เลขหลัก
เด็กรัก
เนาะเนาะ โอ้ยสนอก ให้ว่าเข้าตั้งแต่เริ่มต้นเลยใส่พอชุดเก่าสมุดพร้อมจังตัวใหญ่
บ่ได้เอาลงมา
บ่เอาสั่นเบิ่งน้ำผมเนาะสันเนาะ
พอเอฟที่เพิ่นส่งกันอันนี้มาให้ไม้บาทเนี่ยบ่อึดบาทเนี่ยก็เลยเอาเลยของไม่เรื่อยๆรถ
ครับ เอานี่ดี
อันคน
ให้เบิ่ง DNA ก่อนครับผมก่อนอื่นเนาะ DNA งวดที่แล้ว บนกับเข่าล่างกับเข่าได้ครับได้เข้าบนเข้าล่าง นะครับเลขประเสริฐ
ไหว มีคนดวงเฮงกว่าหมู่อีกผู้หนึ่งพอเสร็จเขียน ไอ้178ให้ เขาจะไปเขียนเป็นว่าที่78เขาจะถือ3ตัว
โอ้ยดวงพระเจ้าเนาะ
ดวงมันเป็นดวงเขาเจ้า
นี่ล่ะมันหลวงคนก็คือกัน
ดวน
ดวงเขาเจ้า
ก็ยังว่า เอา
เขียนให้
เช่นไหนหนึ่ง
หันละเขียนให้หนึ่งได้เขาก็ได้ตามตัวดวง
ครับเอาเบิ้งบาทนี่ เลข วิ่ง3โตครับ918
918
918 9กับ1กอดข้อกันมาล่าง8มาบน ให้ว่าถ้าวิ่ง3ตัวนี่ บ่มีหม่องออก
อายะ
บ่มีหม่องเอาเงินกระสอบหนึ่งกับบ่พ่อ
แม่น
นะครับกระสอบหนึ่งกับบ่พ่อเลขจับคู่ครับ เลขจับคู่เบิ่งเด้อ3ตัวก่อน3ตัว178เกือบเป็น4นะพ่อเนาะคันแม่นผมขีดแนวกว่านี้ไม่นี่ปุ๊บนี่เป็น4 ทันที
แม่นแม่น แต่ก็ยังมีผู้ใดซีอยู่
ครับ
ผู้เขาเจ้ามัน
2ตัวก็มี87นะครับเพราะว่าพอเสิร์ชคิดว่า7มันจะอยู่หลักหน่วยบ่พอ
แม่นแม่น
นะครับจับ87แต่ว่ามันออก78ครับ นะครับนี่7 2ตัว นะครับเข่า
นี่ละอันพ่อเสือบอกว่าตัดหน้าตัดหลังสั่งก๋วยเตี๋ยวรอ
นี่ล่ะชุด3ตัวจะประมาทของพ่อเสร็จบอกอยู่ทุกคลิป
โอ้แม่
แม่น
ว่าชุด 3ตัวตัดเล่นหน้าหลังแล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวร้อนทุกคลิป
นี่ ครับ
แม่นอีหลี
ทุกช่องทางพร้อม
ตัดหน้าตัดหลังบ่ต้องเอา
แม่นบ่ต้อง6ประตูตัดเล่นหน้าหลัง91เฮาก็ถือ
ครับ
8778 เท่ากับถือ
ก็คือแม่นค่ะ
ครับ แม่นอีหลีอะเนาะ
แม่นอีหลีเป็นค่ะ
FC ผู้เขาเจ้าสลักเราอีกผู้เขาเจ้าประเด็น
ครับ
แม่น
เขาเจ้าสลักเราอีกเขาเจ้าจัก
บาทนี้ที่เด็ดก็นั่นอีกด้วยบาทนี้ เน้นโค้งสุดท้ายมือนั่นที่ประเสริฐโทรหาผมเกือบ10สายบอกว่าอาจารย์มาย้ำแล้วตัวเลข
เมื่อนั้นป้าดวงเฮงบ่ได้มาเมื่อนั้น
วงกลมๆอยู่ทั้งเทิง วงกลมๆอยู่ด้านบนครับ
อืม
เบิ่งดูเพิ่นมาย้ำเลขทะเบียนรถ
อ่า
918ขับรถถอยหลังเลขมันสิอยู่ใน3ตัวทั้งหลังกับแม่นอีหลี
อ่า
ทะเบียนรถมัน3189นะครับแต่ว่าพอเสิร์ชจับให้918นะครับ
318ก็ หลังจากคลิปแรกเลย เลขตัวนี้มันจะเป็น
ครับ
819คลิปแรกเป็น819แต่บาดมาคลิปสอง อาจารย์เพื่อนย่านว่าญาติ FC บ่กลับเลขเพื่อนแล้วมากลับให้เป็น918เพราะว่าตามสโลแกนน่ะ ชุด3ตัวตัดเล่นหน้าหลังแล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวรอ
ค่ะแห้งคัก
ครับ
นักเฮ็ดจังซี่หายแห้งคัก
นั่นละ บาดนี้ตอนคนมีโชคถามมาเอาพ่อไอ้89มันกี่บอกนั่นบอกพอเสียว่า89มันบอกกอดกันดอกงวดนี้
มันประกอบกันมาได้
มันบอกกอดกัน
ครับ
แห้งง่าย
มันก็เข้าเหลือแต่8กับ1กับ 9เท่านั้น
ครับ
แห้งง่าย
8 กับ
นั่นแหละ
1แล้วก็1กับ
แน่นนั่นแหละ
9 นะครับ8กับ1แล้วก็1กับ9งวดนี้ครับ เอาหลังจาก4 5 3 3ตัวแตกตรงๆงวดถัดมาแตกบนแตกล่างนะครับแตกบนแตกล่างตรงๆมางวดนี้แตกบนแตกล่างอีกนะครับเขาทั้งเลขฝันเขาทั้งเลขสูตรคือเก่า
ไล่ให้พี่น้องฟังจังหวัด019รถมันค่อยชัดมาก
มันจำว่าได้พอ <laughs> มันไก่โหดจำว่าได้เอาผมจำได้ 2-3 งวดนี่ก็ถือว่าคักแล้วดิ
เอาจ่อๆนี่ละ
เพราะว่าหลังจาก019แตก3ตัวตรงก็มาติดล่างที่2งวดแล้วก็มาหลุดปุ๊บหลุดแบบบ่มีข้อมูลเลย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาติด453ตรงๆแต่ว่าคนมีโชคผมเป็นมือบอลถ้าไปเขียน435นะ
4 4 5 4 3
ข้างๆที่หายตรงๆเนาะ
พอเสือบอกนี่แหละตัวมันสิออกพอเสืองวดนั้นเนาะ เอาบานนี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าแขนซ้ำใดเราก็ให้ว่าน่าสนใจซ้ำใดบานนี้มาเบิ่งงวดวันที่16บาทนี้
สำหรับงวดวันที่16เดือน9ปี
ครับ
66เลขชุดนี้พอเกิดมีความมั่นใจก็งวดสัญจรอีก
มันใจก็งวดมันนึงอีก
มันไกลก็งวดสัญจรพอเกิดยังบอกว่ามีความมั่นใจ FC ท่านไหนโทรมาก็บอกว่าจะประมาทเด้อเพราะว่ามันเป็นสัญจรคันบารมีเขาเปิดมันก็เอาบ่อยู่หรอกพอเกิดบอกแบบนี้
แมนแมน
คันบารมีเปิดได้ก็เอาบ่อยู่ อาจารย์เพิ่นก็มาย้ำแล้วย้ำอีกเทั้งฝันเทั้งนั่น แต่ บัดที่นี่สลับงวดนี้พอเกิดก็จะปล่อยเป็นภาพร่วมไปก่อน
ชุดเต็ม
แล้วชุดเต็ม แล้วก็จะนัด FC ทั่วประเทศทั่วโลกคือเขาว่าวันที่10เนาะ
วันที่10พ่อวันที่ 10ครับวันที่10
ว่าที่ที่10 วันที่10 ว่าชุดล่างตัดเหลือ2หางบนตัดเหลือ2ชุด3ตัวตัดเหลือ3หาง
ครับ
เพราะว่ามันจะได้สร้างก๋วยเตี๋ยวรอ
ครับ
จะสั่นมันบ่ได้ พี่น้อง FC ผู้ละคนก็ คือว่าคือมันคือยังเมียพลังกันน่ะคุณที่ฝึก
<laughs> คำว่าตัดนี่ก็คือจะเน้นนั่นละเน้นบน3หาง
เออ
นะครับเน้น2ตัว3ตัวบน3หาง2ตัวบน2หาง2ตัวล่าง2หางนะครับนั่นคือวันที่10แต่ว่ามื้อนี้นี่คือชุดเต็มวิ่งเด่น7รอง8กัน9แต่ว่าผมเห็นสิ่งที่แปลก
เออเพิ่นเสือที่บ่ท้องความแปลกบาดนี่ <coughs> เพิ่นว่าจังซี่789แลเงาให้เบิ่งเพิ่นว่า โตทั้งเทิงซ่อนอยู่ใต้
ๆน่า
ตาได้ตาดีก็ได้ตาใบก็แม่นเสีย
น่าเห็นบ่
นั่น
มันมีอันนึงสิงอยู่เลข8 เห็นบ่นั่นนั่นละนั่นละ
เห็นบ่อยู่ พ่อก็มุมเห็นบ่
นั่นแมน นี่ละผมว่ามันแปลกๆมันเป็นหยัง อันนั้นมันไปสิงเลข8
อันนี้คำทำนายของเพิ่นเพิ่นบอกไว้
มันเป็นซี่ค่ะ มันเป็นซี่
เลข4เข้าไปสิงอยู่ในเลข8
เพิ่นว่า
นั่น
เป็นภาพลังอยู่หันมันบ่
แมน
789แลเงาให้เบิ่งเพิ่นว่าน่ะ ตัวทั้งเทิงบังตัวใต้ตาดีได้ตาใบก็แม่นเสียเพิ่นว่า
เบิ่งเด้อค่ะ FC
อันนี้ตามเพิ่นบอกมาจังซี่
ครับ
แต่บาดที่นี่ก็คือ วันที่1เตจดจ่อตั้งต่อรอความหวัง วันที่16ก็ยังรอความหวังจากตรงนี้
อื
มันสิมีจักครั้งมันดวงดีมาคือเพิ่น
ม อืม
6ล้าน12ล้าน18ล้าน30ล้านมันก็ได้คันแม่นหวัง
โอ
อันนี้เพิ่นตั้ง้เป้าไว้
เบ้าดีตัวล่ะ
สิมีคนมีโอกาสถือ มีคนมีโอกาสถือลอตเตอรี่กับเพิ่น
อาจารย์เพิ่นอาจารย์บอกเพิ่นมาเว้าไว้
แม่นสิมีคนถือกับเพิ่น มีโอกาส
รางวัลที่หนึ่งอ่ะ
แม่นมีโอกาส
แอดเนี่ยสิ
บ่ทันโดนมีโอกาส น่าจะเป็นช่วงที่ว่าสำนักเพิ่นแล้วนี่แหละ
ตั้งใจใหญ่เราได้พูดมีโชค
กำลังคิดอยู่ว่าสิเป็นคนมีโชคบ่นะ
ไปสันนี่
<laughs> กำลังคิดว่าสิเป็นเจ้าของบ่นะเดี๋ยวนี้
มันเป็นช่วงที่เนี่ยช่วงที่เพิ่นที่เฮ็ดสำนักแล้วเนี่ยคือว่าอันนี้มันก็เปิดอันนี้มันก็เปิดมันก็สิเปิดไปเรื่อยๆหลังจากตั้งแต่กี้เนี่ยมันสิติดบนติดล่างแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันสิก่อกันมาก่อกันมาก่อกันมาตลอดตลอดเด้
ครับ ครับ
แต่เฮาก็อย่าประมาทเพราะมันยังมีอีกวันนึงที่ว่ามันจะ
ดังๆแต่ว่าของผมสิเป็น
เล่านะ
927
เล่าเขาไม่ชมเรามักที่
เสียแล้ว
เอาเล่า 4846 เล่านะ4846ส่วนเลขเล่าเนาะแต่ว่ารัฐบาลนี้927มักแล้วล่ะตัวนี้
8 แล้วป่ะ เรามักที่8 แต่ว่าถ้าถามว่าเล่าพอเถิดเข้าดีบ่เข้าดีเด้
ครับ
รุดยากคือกันเด้ แทบสิบ่รุดได้ล่ะแต่ละอาทิตย์นี่แทบสิบ่รุดเลย
ครับ
เข้าดีเอฟที่ตามไหนแต่ว่าไล่มาเนี่ยผันเมื่อได้เลขเล่าออกบ่ได้พักผ่อนหรอกบัดมือคือกัน
ใครอยู่เนาะทำงานกลางคืน
แม่น
ครับกลางวันมีเวลา
แม่นได้เลือกอันเลือกยามคืนเนี่ยถ้าคุยกับ
ครับ
FC นะยามคืนเนี่ย
ครับ
แต่บางคนว่าคุยอยากจะใกล้ชิดอาจารย์แล้วว่างสายก็บ่ว่างเปลี่ยนโอ้ย
นั่นล่ะมันบ่ได้นอนสิหายง่วง
เฮาแล้วนักที่เฮาอยากนอนก็จะเขาก็บอกว่าเศร้าซะก็บ่ได้ โอ้สาคนเราเสียแล้วรับก่อนที่จากนะเปิดโทรศัพท์รับสายเลย
รับค่าสาย <laughs> เอาโอเคครับผมเดี๋ยวจังไหนวันที่10เนาะพอเนาะเดี๋ยวผมขอมาติดตามโค้ง
ครับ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 
อาจสิบ่เป็นโค้งสุดท้ายแต่ว่ามือนั้นสิเน้นตัวเลข
บางที่กันที่พระอาจารย์เพิ่นมา ให้เฮาอีกทิศทางหนึ่งก็บอกประเดี๋ยวเพิ่นย้ำให้เฮาอีก
ครับ
มันมีแนวเป็นไปได้อยู่ ทุกอย่างมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลง แต่ว่าตัวเลขพ่อเสริฐบ่มีเปลี่ยนครับ ปล่อยแล้วบ่มีเปลี่ยน
ครับ นอกจากเลขฝันมาก็สิเอามาเว้าสู่ฟังอีก
เลขฝันมาก็คือเสริมเท่านั้น
ครับ เป็นตัวเสริม
บ่มีคำว่าเปลี่ยนตัวเลข
แต่อย่าลืมเด้อพ่อ สองงวดเดี๋ยวนี้เลขฝันเข้าติดต่อกันนี่
แม่น
เฮ้ย บ่ เป็นสองบ่ มันสามบ่
เอาตัวมอเตอร์ไซค์เนี่ย มันแม่นบ่ มันยังอีก
76 67 เนาะ
ก็นั่นเพิ่นย่างออกมาหันว่ารถอยู่หน้าบ้าน
67 6 67
มอไซค์
67 แล้วก็91 67 แล้วก็ 91 สองงวด สองงวด
สองงวด
เลขฝันเข้าสองงวด
เลขฝัน
เพราะว่าพอเพิ่นบอกว่าคันบารมีเปิดแล้วนะ ความเป็นจริงแล้วก็คือตัวออฟฟิศเพิ่นจะตั้งอยู่หน้ารถนี่แหละ
ครับ
บ้านหลังนี้สิได้ย้ายไปอยู่หลังบ้าน คันเฮาสิอยู่นี่เด้นี่
ครับ
ที่เจ้าของนี่ บ้านหลังนี้สิได้ย้ายไปอยู่หลังบ้านแล้ว ออฟฟิศอยู่หน้ารถนี่ แล้วทางนี้เทพื้นเบิด ให้รถเข้ามาจอดทางใน บัดนี้
ครับ
เพราะที่มันยังไกลอยู่
ครับ
แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงแล้วล่ะ มีโอกาสเป็นไปได้แล้ว ขอให้มันภาวนาว่าถ้ามันแตกจักสามงวดที่ติดไปนี่ก็พอแฮงแล้วล่ะ
สามตัวตรงสามงวดติดนะพ่อเนาะ
เออ ให้มันแตกเลย
ได้เฮ็ดเรียบร้อยแท้ละ
ให้มันแตกเลย
อ่ะ โอเคครับพ่อ
พ่อเสริฐขอเอฟซีผู้ละบาทเถอะ บ่ขอหลายหรอก ขอละผู้ละบาท
ได้
เป็นบุญร่วมกัน
แม่น
นะครับ ให้กับอาจารย์เพิ่นเนาะ ผู้เพิ่นมาให้โชคให้ลาภ ผู้เพิ่นมาสอนวิชา
แต่ว่าไอ้คาถาคนขอหลายหลายเป็นเลย ผม นี่ช่องเขามีช่องก็มีได้ล่ะ เขาคอมเมนต์เขาไปขอคาถาน่ะ
คาถาบอกครับ
เออ เขาขอหลาย
ว่าเราลงอยู่ เดี๋ยวมารอบหน้าก่อน
เอาลงให้เขาเจ้าแหน่ เขาเจ้าขออยู่
เดี๋ยวมารอบหน้า เดี๋ยวเอาลูกคาถาลง
หลวงพ่อเขาก็ยังมาขอคาถานั่นอยู่ไหม
<laughs> เอา โอเคครับผม 17 นาทีพอดีเลยตอนนี้
ครับ ครับ
ครับ ขอบคุณประเสริฐครับผม
ครับ
ค่ะ